สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหา ตัวโปรแกรม shadowplay มันบันทึกผิดหน้าจอนะครับสำหรับใครที่มี2หน้าจอนะครับ ตัวบันทึกมันอาจจะไปบันทึกหน้าจอรองของเรานะ ตัว shadowplay ตัวนี้นะครับ ของ NVIDIA ของค่ายอื่นก็อาจจะแก้ไขได้เหมือนกันนะครับ ก็ ลองทำตามอาจจะมีวิธีคล้ายๆกันนะครับเนี่ยครับ ตัว shadowplay ตัวนี้ ตัวบันทึกมันของผม เมื่อไม่นานมานี้มันบันทึกผิดหน้าจอก็เลยจะเอามาแชร์ครับว่าผมแก้ไขยังไงนะครับ ทีแรกผมไปตั้งค่าใน Display นะครับ ติ๊กตรงนี้ให้เป็น Your Main พอติ๊กเสร็จปุ๊บ มันก็ยังบันทึกในหน้าจอรองนะครับ เหมือนมันบั๊ก ผมก็ต้องมาตั้งนี่นะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือมาตั้งใน ตัว Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ Setup Multiple อะไร Display เนี่ยครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ กด Mark ตัวนี้นะครับ กด Mark ให้มันสลับทีหนึ่ง แล้วก็กด Mark กลับนะครับ ให้เป็นจอหลักของเรานะครับ ตัวเลขยังไงก็ช่างมันนะครับ ให้มันกลับมาเป็น ตัวจอหลักของเรา อันนี้ผมจอใหญ่เป็นจอหลักนะครับ จอรองเป็นจอเล็ก แค่นี้ครับ ก็เสร็จแล้วก็รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งทีนะครับ มาตั้งในนี้แล้วมันก็จะหายบั๊กเองมันครับ เท่านี้เอง ก็ หวังว่าจะแก้ไขได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับ มีอะไรก็สอบถามใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ